สวัสดีครับช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาแก้ปัญหา พัดลม hatari นะครับอาการแกนติด บูชติดนะครับ ใช้ไปได้ไม่นานนะครับ การแก้ปัญหา มอเตอร์กะโหลกจีนนะครับ ว่า เราจะทำยังไงนะครับ คือผ้าซับน้ำมันมันน้อยนะครับ เราก็ ส่วนนี้เราจะไม่เอานะครับเราจะเพิ่มผ้าซับน้ำมันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับมอเตอร์ของ hatari นะครับมันมีรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นกะโหลกจีน นี่นะครับเขาเรียกกะโหลกจีนแล้วแต่คนจะเรียกนะครับกะโหลกเหล็กอะไรเนี่ยประมาณนี้ ผ้าซับน้ำมัน จะนิดเดียวนะครับนี่นะครับ คือปัญหาของมันใช้ไปสักพักก็ น้ำมันก็หมดนะครับระเหยไปหมดแล้วก็ เกิดการเสียดสีเกิดความร้อนนะครับทำให้ แกนติด บูชเป็นรอยนะครับเผลอๆทำให้ เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ขาด เกิดอาการไม่หมุนไฟไม่เข้าส่วนมากพี่น้องก็จะลองเปลี่ยนซีนะครับ เกิดอาการหมุนช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ช่างต๋องก็จะมาแก้นะครับโดยการ นี่นะครับ ผ้าซับน้ำมันอันใหญ่นะครับเราก็ใส่เลยแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มมานะครับคือ สปริง บังคับบูชนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เอาบูชใส่นะครับนี่นะครับ ผ้าซับน้ำมันนะครับ อ่าใส่เยิ้มๆเลยครับ กลับข้างก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วลำดับต่อไปนะครับก็นี่ครับ สปริงบังคับบูชนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เนี่ยทิ้งไปเลยนะครับหรือเก็บไว้ แต่ตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับเนี่ยเราก็ลอง นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝาครอบลงไปนะครับ นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็อันนี้นะครับเครื่องมือพิเศษครับแล้วแต่ใครจะ ทำขึ้นมานะครับ การแก้ปัญหาก็มีหลายอย่างนะครับปัจจุบันนี้ก็ มันมีชุด ใส่ลูกปืนด้วยนะครับรุ่นนี้แต่ว่าช่างต๋องไม่ชอบเพราะว่า ลูกปืนอาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะครับเวลา เรา ใช้เกียร์สามนะครับมันจะมีเสียงหอนบ้างอะไรบ้างครับ แต่ ถ้าเป็นบูชเดิมๆนะครับ มันก็จะเงียบนอนหลับสบายนะครับไม่มีเสียงรำคาญอะไรนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ อ่าได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็วิธี นะครับเราก็งัดนะครับ อย่างนี้นะครับ วิธีใส่ นี่นะครับงัดเข้างัดลงนะครับ งัดขึ้นงัดลง วิธีใส่ก็ไม่ยากนะครับ แล้วแต่คนจะแก้ปัญหานะครับ แล้วแต่ชอบ ชอบลูกปืนก็ใส่ลูกปืนได้นะครับแต่ว่า ก็จะ ลูกปืนจะดีอย่างนะครับคือไม่ต้องหยอดน้ำมันนะครับ อันนี้ใช้ไปก็บำรุงรักษานะครับสามเดือน หรือเดือนหนึ่งถอดออกมาล้างทีนะครับ นี่นะครับ การแก้ปัญหานะครับเพิ่มผ้าซับน้ำมันเข้าไป การใช้งานก็จะได้ยืดอายุขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับเรียบร้อย แน่นปักเลยนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองประกอบดูนะครับ นี่นะครับการประกอบ การทำงานของ มอเตอร์พัดลมนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับ บูชแกนนะครับถ้าน้ำมันหาย แกนก็จะเกิดความร้อนและไม่ลื่นนะครับทำให้เกิดอาการ หมุนช้ามั่งฝืดมั่งสตาร์ทไม่ออก แกนติดนะครับแล้วก็เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับเกิดความร้อนสูงขึ้นมา ก็ทำให้เทอร์โมฟิวส์ขาดเพราะขาดน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับ ทั้งสองก็ประกอบ บูชเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบมอเตอร์กันครับ มอเตอร์นี่เราก็ต้อง ดูนะครับใส่ให้มัน ระหว่างนี้ตรงกับบ่านะครับ จะมีร่องบอก ใส่ได้แล้ว เราก็ ข้างหลังก็ถ้าแหวนไม่พอเราก็ลองแหวนเข้าไปนะครับ แต่นี่ช่างต๋องก็ ความรวดเร็วนะครับ นี่นะครับเราก็ทำให้มันขยับได้หน่อยนะครับอย่าให้มัน มีการ ห้อยตัวได้นะครับเวลาสตาร์ท ถ้ามันแน่นชิดเกินไปก็จะทำให้ เกิดความร้อนนะครับ การเพิ่มผ้าซับน้ำมันนี่ก็ มีส่วนดีนะครับก็ ช่วยยืดอายุ การทำงานของมอเตอร์ให้ยาวขึ้นนะครับน้ำมันก็จะไม่แห้งไวนะครับ วิธีแก้ปัญหาสำหรับมอเตอร์กะโหลกจีนนะครับแต่ถ้า มันก็มีวิธีแก้ปัญหา หลายหลายอย่างนะครับถ้าท่าน บางคนก็แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยน เป็นชุดลูกปืนนะครับก็มีขายนะครับ ชุดลูกปืน แต่ลูกปืนก็มีผลดีผลเสียนะครับบูทก็เหมือนกันนะครับ ก็มีเหมือนกัน เราประกอบเสร็จเราก็เคาะเคาะหน่อยนะครับนี่นะครับลื่นปืนเลยนะครับจะให้มีช่วงชักนะครับ นี่นะครับ ประมาณไม่เกินครึ่งเซนนะครับอย่างมากนะครับ นี่นะครับก็ประกอบเรียบร้อย จะลองเสียบดูนะครับ ว่าจะทำงานไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ หมุนนะครับ เราก็จับดูนะครับ ตัวนี้จับดูแล้วมัน สู้มือนะครับแสดงว่า C ก็ยังใช้ได้นะครับ C ยังไม่เสื่อมนะครับ นี่นะครับวิธีเช็คว่า C เสื่อมไม่เสื่อมนะครับสำหรับคนไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม วิธีเพิ่มผ้าซับน้ำมันนะครับ เป็นไงบ้างครับดูคลิปช่างต๋องแล้ววิธีเพิ่มผ้าซับน้ำมันของพัดลมฮาตาริกะโหลกจีนหรือกะโหลกเหล็กนะครับแล้วแต่จะ เรียกนะครับ ท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับอันเดิมมันก็มีปัญหาคือว่า ผ้าซับน้ำมันมันน้อยนะครับก็ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สำหรับผู้ผลิตเขาก็คิดมาดีแล้วครับเขา เขาถึงขายได้ขายดิบขายดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างต๋องพาซ่อมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ